คนทำสวน แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ยังทำภารกิจอยู่ที่สวนทุเรียนไร่ภานนท์นะครับ เมื่อช่วงเช้าเราไปเยี่ยมชมที่สวนทุเรียน ในเขตพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ได้ไปเห็นผลผลิตที่เขาออกกันอย่างมากมายนะครับ ในปีนี้ผลไม้เรามีผลผลิตดีมาก เนื่องจากอากาศเอื้ออำนวยนะครับ สวนทุเรียนไร่ภานนท์ก็เช่นเดียวกันนะครับ ในขณะนี้ทุเรียนอยู่ในช่วงของการออกดอกนะดอก ในช่วงบานเป็นหางแย้ นะครับ ซึ่งเราจะต้องดูแลรักษาไม่ให้มันร่วงนะครับ เอ่อสิ่งที่ทำให้ดอกทุเรียนร่วง หรือหางแย้ร่วงนั้น เกิดจากปัจจัยก็คือฝนตกลงมาจะทำให้ร่วง แล้วก็พายุลมแรงจะทำให้ร่วง นะครับ ในขณะนี้สวนทุเรียนไร่ภานนท์ของเรายังโชคดีนะครับ ที่พายุฤดูร้อน สามสี่ วันที่ผ่านมานั้น ยังมาไม่ถึงที่สวนทุเรียนไร่ภานนท์ของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ในสวนของเรายังมี ดอกบานยังมีหางแย้อยู่มากน้อยเพียงใดไปชมกันเลยนะครับ ต้นนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงดอกบานซึ่งเราผสมเกสรแล้ว ซึ่งเราจะต้องทำ หมวกดอกเนี่ยให้มันร่วงหล่นลงไปนะครับ ให้เหลือแต่หางแย้ นะครับ นี่ก็เป็นหัวกำไลซึ่งกำลังจะบานในวันสองวันนี้ นี่ก็คือเป็นรุ่น รุ่นเดียวกันทั้งหมดนะฮะในต้นนี้ นะครับ ก็ถือว่ายังสมบูรณ์ ยังสมบูรณ์ยังใช้ได้อยู่นะครับ ก็เป็นพันธุ์นกกระจิบนะฮะ เนี่ยเราก็ต้อง เอาหมวกหมวกดอกเอาออกไปนะฮะ เนี่ยสลัดสลัดในช่วงกลางวันนะฮะในส่วนกลางคืนเนี่ยเนี่ยเนี่ยก็ต้องก็ต้องมาช่วยผสมเกสร นะครับ นั่นในปลาย ปลายตรงนี้ก็โอเค อย่างเงี้ยเอาต้องเอาออกนะต้องออก นี่ต้องเอาออกทั้งหมด นะครับ นี่นี่ก็เป็นหางแย้เห็นไหมครับ เนี่ยหางแย้ของเรา เนี่ยสมบูรณ์แล้วเนี่ยเขาเรียกว่าท้องแล้วท้องแล้วเห็นไหมครับเนี่ยหางแย้เดี๋ยวก็เป็นหางแย้ไหม แล้วก็จะนี่ก็เป็นลูกนะเป็นผลเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็เลือกนี่ก็เหลือไว้สักลูกหนึ่งเยอะแยะเนี่ยเราก็จะเอาออกก็ต้องสะบัดออก เอาหมวกดอกออกไปนะครับ นี่นี่เนี่ยเราก็ต้อง สะบัดออกไป นะครับ ที่ผสมแล้วที่ที่ยังบานเนี่ยก็คืนนี้คืนนี้เราก็จะผสม เนี่ยก็จะให้เหลือหางแย้โอ้ยดูหมูซังคิง หมูซังคิงต้นนี้สิครับนี่ นี่ต้องเอาออกนะฮะเนี่ยนี่นี่เป็นหางแย้เรียบร้อยแล้วดูดูดูเป็นหางแย้สิครับเนี่ย หมูซังคิง โอ้ปีนี้หมูซังคิงต้นนี้ ต้นนี้ออกเยอะมากดูดูนี่ดูนี่นี่ออกเกล็ดแล้วเห็นไหมเป็นลูกออกเกล็ดแล้ว นะครับตรงนี้ก็เช่นเดียวกัน นี่ก็ออกเกล็ดแล้วโอ้นี่ นี่ใหญ่ขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ นี่นี่ครับนี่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  หมูซังคิงหมูซังคิง หมูซังคิง ปีนี้ต้นนี้ถือว่าออกเยอะนะฮะ นี่ออกเยอะ นี่ก้านยาว โอ้ยดูก้านยาวนี่ ดูช่อดอกช่อดอกจะยาวมากสมกับเป็นก้านยาวเลยนะฮะเนี่ย เยอะมากเยอะมากเยอะมากก้านยาว ก้านยาวก้านยาวก้านยาว นี่ต้องเอาหมวกดอกออกนะฮะ นี่ นี่เราสลัดออกไปนี่ ก็อยู่ในช่วงของดอกบาน แล้วก็ช่วงของการเป็นหางแย้ นะครับในช่วงกลางคืนเราก็จะผสมเกสร ดูสิครับนู่นเห็นไหมครับ เนี่ยเนี่ย เราก็จะเลือกไว้เป็นช่อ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 นะหนึ่งช่อก็หนึ่งลูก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 หรือสองลูกก็แล้วแต่นะฮะดูช่วงนั้นจะต้องเป็นยังไง ดูสิครับเนี่ยดูออก เยอะมาก เยอะมากนี้มันทิศออกเลยดูหมอนทองต้นนี้สิครับ ก็ใช้ได้เลยนะฮะนี่ใช้ได้เลยทองต้นนี้ต้นไม่ใหญ่นะฮะต้นไม่ใหญ่แต่ว่าเขาออกดีมากเห็นไหมหางแย้ทั้งหลายนี่ยังอยู่นะฮะเรายังสบายใจว่า ในช่วงพายุฤดูร้อนนะครับ เอ่อพวกหางแย้ทั้งหลายเนี่ยดอกเนี่ยยังอยู่ยังไม่ร่วง ยังโชคดีอยู่นะฮะอีกวันสองวันเนี่ยจะเป็นความเสี่ยงว่าเอ่อจะรอดไหมว่าจะมาเยอะไหม นะครับซึ่งหลายๆสวนเขาเจอกันไปเต็มๆก็น่าสงสารนะฮะ ก็น่าสงสารก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เนี่ยแหละครับเนี่ยนะครับตัวเล็กๆนะฮะแต่ว่าออกลูกเยอะมากดูสิครับ โอ้โหเยอะ เยอะจริงๆนี่แหละครับสวนทุเรียนไร่ภานนท์ในปีนี้ของเรามีความสมบูรณ์ในการออกผลผลิตมากจริงๆนะครับมันเป็นแบบนี้กันทั้งสวน เป็นทั้งสวนนะครับแล้วก็ไม่ใช่เป็นเฉพาะสวนทุเรียนของไร่ภานนท์อย่างเดียวนะครับเกษตรกร สวนทุเรียนของประเทศไทยในปีนี้ก็น่าจะออกกันเป็นแบบนี้แต่ว่าเราจะรักษาไว้ได้หรือไม่ต้องดูที่ดินฟ้าอากาศในช่วงนี้เนี่ยเราจะผ่านพ้นไปได้หรือไม่นะครับเล็กๆแต่มันเต็มไปด้วยลูก เต็มไปด้วยลูกเนี่ย เราเคาะอย่างเงี้ยมันก็ยังมีเศษเกสรตกลงมาแล้วก็จะมี น้ำของเกสรตัวเมียเนี่ยมันมันมันเปื้อนเปื้อนมือนะเหนียวเหนียวมือเลยนะฮะ เนี่ยนะฮะนี่เป็นหางแย้ หางแย้เนี่ยสังเกตหางแย้นะฮะ หางแย้ถ้าเป็นหางแย้ลักษณะอย่างเงี้ยแสดงว่า มีความสมบูรณ์นะครับน้ำไม่มากเกินถ้าน้ำมากเกินมันจะอ้า มันจะกางออกจะกางออก นี่มันก็ไม่เหี่ยวนะครับแล้วก็อยู่กำลังดีเนี่ยเนี่ยถือว่าเป็นหางแย้ที่สมบูรณ์นะครับจากหางแย้แบบนี้เดี๋ยวก็จะไหม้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 ก็จะกลายเป็นลูกเล็กๆเนี่ยท้องแก่ขึ้นมากลายเป็นลูกทุเรียนต่อไปเห็นไหมครับดูสิ มันเต็มไปหมดนี่ คือการแต่ง แต่งดอกไปส่วนหนึ่งแล้วและเราจะต้องแต่งเป็นระยะระยะระยะดูซิดูซิ ดูซิดูดูซิดู ดูซิดูนี่คือความชื่นใจนะครับหนึ่งปีมีครั้งเดียวสมกับการรอคอยจริงๆครับดอกที่บริเวณใต้ต้นนะครับที่กลีบดอกกลีบดอกมาร่วงหล่นร่วงหล่นลงมานะครับ แต่นี่ยังน้อยนะครับเห็นไหมครับข้างบนเนี่ยยังเหลือเยอะมากเห็นไหมครับ เนี่ยเมื่อเราสลัดเอาหมวกดอกออกเนี่ยมันจะต้องตกไปเยอะมาก นะต่อไปนี่จะเป็นขาวโพลนไปหมดเลย นะครับแล้วข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นอินทรีย์วัตถุ นะเป็นอินทรีย์วัตถุนะครับเนี่ยฮะ เราก็สะบัดสะบัดสะบัด มันก็จะร่วงลงไปอีกเห็นไหม โอ้ โอ้โห โอ้ร่วงเต็มไปหมดเลยการแต่งดอกของเราก็ยังยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะเนี่ยอย่างปลายกิ่งเนี่ยต้องออกหมดอย่างเงี้ยต้องเอาออกนะฮะเพราะว่า ยังไงมันก็ มาเพราะว่าอะไรนะหลักก็คือเอ่อโรงครัวมันอยู่ที่ อยู่ที่ใบอยู่ที่ปลายกิ่งมันจะผลิตอาหารมามันก็จะมาตามท่อ ท่ออาหารอยู่ใต้ท้องอยู่ใต้ท้องกิ่งเนี่ยจะมาถ้ามันมีอยู่ทางเนี้ยมันดักไว้เนี่ยทางนี้จะโตไว กว่าจะไปถึง กว่าจะมาถึงตรงนี้เนี่ย ทางนู้นกินอาหารหมดหมดไปหมดแล้วดังนั้นเราจะต้องแต่งออกให้เหลือพอสมควร อย่าให้ปลายกิ่งมีมากจนเกินไป อย่างอย่างตรงนี้พอรับลูกได้ นะกิ่งนี้พอรับลูกได้ก็อาจจะมีสักลูกหนึ่ง ตรงนี้อาจจะมีสักลูกหรือไม่ก็ได้นะครับแล้วก็เป็นเว้นช่วงเว้นช่วงอย่างเงี้ยต้องเอาออก เพราะมันอยู่ด้านข้างกิ่งต้องออก นะครับเนี่ยต้องออกต้องออก นะครับเนี่ยก็หนึ่งสองสามสี่ประมาณห้าลูกต่อต่อกิ่งนี้ นะครับกิ่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับการแต่ง นะการแต่งก็เช่นเดียวกันเห็นไหมไอ้นี่อยู่ด้านข้างเนี่ยออกซะ ออก เนี่ยอย่างเงี้ยเอาออก นะครับให้เว้นเป็นระยะระยะระยะ นะเพื่อให้กิ่งสามารถที่จะรองรับลูกที่จะต้องโตต่อไปได้นะครับคือพันธุ์ก้านยาวก้านยาวเนี่ยลักษณะของต้นเนี่ย มันจะแลก้องแก้งก้องแก้งลักษณะไม่สมบูรณ์กิ่งก็จะหักหักง่ายเปราะง่ายนะครับมันไม่เหมือนกับพันธุ์อื่นๆนะครับที่จะดูว่าลำต้นนั้นมีความเจริญเติบโตดูเห็นไหมฮะต้นนี้ก็เช่นเดียวกัน เห็นไหมครับแต่ว่าก็ออกดอกออกดอก นะออกดอกก็เยอะ เยอะเช่นเดียวกันมันไม่น่าจะเยอะแบบนี้เห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับ แต่ต้นนี้มีลักษณะที่แปลกนะครับ ตามที่นำเรียนให้ทราบนะครับว่า ปกติเนี่ย สารอาหารมาจากโรงครัวที่อยู่ปลายกิ่ง นะครับหลังจากสังเคราะห์แสงแล้วทำการปรุงอาหารแล้วก็มาลงมาตาม ตามกิ่งท้องกิ่งนะครับมาสู่ นะมามาสู่ดอกที่อยู่อยู่ใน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 กิ่งในในในกิ่งนะฮะแต่ต้นนี้ เห็นไหมครับว่าเหมือนอย่างท่อนไม้ที่ตายแล้วที่เราตัดออกไป ตรงนี้ไม่มีปลายกิ่งแต่ตรงนี้ มีช่อดอกใหญ่มากสมบูรณ์มากอวบมาก นี่เป็นกรณียกเว้น กรณีนี้ก็คือแสดงว่าต้นเนี้ยสะสมอาหารมาดีแล้วอาหารมันเหลือเฟือที่จะมาถึงในจุดนี้ได้ ซึ่งในจุดนี้มันยังไม่ตายนะครับแต่เราต้องดูสุดท้ายว่า ผลสุดท้ายลูกตรงเนี้ยจะให้ลูกได้หรือไม่ นะครับเราจะสมบูรณ์หรือไม่ เราก็ต้องไปติดตามดูอย่างเช่นต้นเนี้ยซึ่งเดิมเราคิดว่ามันน่าจะตายแล้วพอมันก้องแก้งก้องแก้งก้องแก้งเราก็เลยปลูกเสริม เอาหมอนทองมาปลูกเสริมเลยพอปลูกเสริมปั๊บ บอกข้าไม่ตายแล้วข้าจะอยู่ต่อแล้วแล้วก็ออกดอกออกผลผลิตด้วย นี่ถือว่าเป็นกรณียกเว้นของเรานะครับการยาวพี่การยาวแล้วก้องแก้งก้องแก้งก้องแก้งนะฮะลองดูสิก้องแก้งก้องแก้งดูดูปลายสิสามลูกซ้อนๆเลยเห็นไหมฮะนั่นออกมาก่อนนะฮะ มันน่าจะตายแล้วเห็นไหมดอกก็ออกนะช่อดอกใหญ่มากลองมาดูตรงนี้สิครับ ตรงไหนที่มีกิ่ง ที่มีเหลือ นะครับเขาก็จะออกให้เห็นไหม โอ้โห เต็มไปหมดอ่ะตรงนี้ออกตรงนี้มันเบียดกันออกซะ เห็นไหม เยอะมากเห็นไหม เยอะมาก เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเนี่ยต้องเอาออก ตรงนี้ต้องเอาออกเห็นไหมพวงใหญ่ๆเนี่ยต้องเอาออกเลยเพราะว่ามัน มันไปจะไปแย่งแล้วมันไม่ใช่อยู่ในจุดที่จะ ให้ผลผลิตที่เหลือได้ถึงเวลาเนี่ยเราต้องเอากิ่งที่มัน ชัดเจนกว่าเอาไว้นะฮะเนี่ยใหญ่ๆเงี้ยออกซะ เนี่ย โอ้โห เนี่ยอย่างเงี้ยต้องเอาออกที่ก้านยาวของเราบอกข้าไม่ตาย นะข้าจะไม่ยอมให้เองโตเองจะโตไม่ได้นะข้าต้องอยู่ต่อไปออกผลผลิตต่อไป ดูดูดู ดูก้านยาวต้นนี้สินะต้นนี้เช่นเดียวกันมันก้องแกงก้องแกงก้องแกงแต่ดูสิครับมาดูเขาเขาออกดอกสิครับ ทั่วต้นเต็มต้น แล้วก้านยาวที่สวนทุเรียนไร่ภานนท์ของเรารับประกันคุณภาพ อร่อยมากๆดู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  นี่นี่ออกมาก่อน ดูสิครับ สวยไหมสวยดูสิสวยไหมสวยไหม นี่นี่นี่รุ่นนี้ออกมาก่อนเห็นไหมครับนี่ นี่สวยมากนู่นนู่นนู่น นู่น นู่นนู่นนู่น เนี่ยก้านยาว เนี่ยก้านยาวเห็นไหม เห็นไหม ต้นของสวนทุเรียนไร่ภานนท์ที่ออกดอกในปีนี้ออกกันเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ฟ้องด้วยภาพนะฮะว่ามันออกดีจริงๆและยังไม่ร่วงนะฮะ ยังคงอยู่เหมือนเดิมแล้วเราก็จะทำการแต่งดอกนะครับเพื่อให้เหลือลูกน้อยๆมันจะได้เกิดความสมบูรณ์ของทุกลูกในปีนี้เป้าหมายของเรา เราจะทำการแต่งลูกที่ไม่ดีออกทั้งหมด เพื่อเหลือลูกที่ดี ให้ได้เกรดที่ดี ทรงที่ดีน้ำหนักที่ดีเพื่อการส่งออกครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับเกษตรกรชาวสวนทุเรียนทั้งทั่วประเทศนะฮะขอให้ท่านได้ผ่านพ้นและมีผลผลิตที่ได้คุณภาพนะครับเพื่อทำให้การส่งออกในปีนี้ได้ผลดีนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อาจจะเดินหลงทางทางกัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อยากมั่นใจว่าเรายังไปด้วยกัน